สวัสดีครับผมนายสมหมายเกตุแก้วเกษตรกรต้นแบบศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรเครือข่าย ในด้านการเกษตรผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่ตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตั้งอยู่ในพื้นที่ของหมู่ที่ 12 ตำบลป่าขะ อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกในพื้นที่ศูนย์ของเรานั้นเป็นพื้นที่บริการทั้งสิ้น 4 ไร่ด้วยกันสำหรับแปลงเกษตรที่สามารถเข้าไปแลกเปลี่ยนรู้ได้และมีสาขาเครือข่ายก็คือศูนย์ย่อยของเรากระจายอยู่ในพื้นที่กว่า 20 ไร่สำหรับกิจกรรมในพื้นที่ของเรานั้นนะมีกัน4นะกิจกรรมหลักนะครับในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับรวมถึงใช้พื้นที่ทั้งหมดในการให้ผู้ที่สนใจเข้ามา ศึกษาแลกเปลี่ยนในพื้นที่ของเราครับวันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปเยี่ยมชมในศูนย์กันครับ หลักการผสมผสานเนี่ยนะครับมันอาจจะได้ผลไม่เต็มร้อยกับการปลูกไม้ผลอย่างเดียวเพราะว่าไม้ผลก็จะมีระยะการปลูกของเขาพื้นที่ต้องนะเฉพาะต้นไม้แต่พอเราใส่ผสมผสานไปมันก็จะมีแต่พืชหลายๆระดับขึ้นไปตั้งแต่นะเง่ารากยันไปถึงปลายยอดเพราะนั้นรายได้มันจะเป็นการถูกเฉลี่ยไปอย่างเช่นผลไม้มันอาจถ้าเป็นรายได้ 100% อาจจะเหลือสัก 50-60% แต่เราจะชดเชยด้วยรายได้ที่เราได้นะรายวันรายสัปดาห์ราย3วัน ตรงนี้ก็จะเป็นการที่เราจะนำวัสดุที่มันเหลือจากแปลงทั้งหมดนะเช่นใบไม้เศษหญ้าเศษฟางนะครับที่เราตัดแต่งในแปลงทั้งหมดเอากลับมาแล้วก็มาทำเป็นปุ๋ยนะครับตรงนี้นะครับก็ใช้สูตรการหมักง่ายๆนะครับก็คือในส่วนของวัสดุ3ส่วนแล้วก็มูลสัตว์1ส่วนสลับกันเป็นชั้นนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับเป็นจุดเรียนรู้ที่เราใช้เพื่อในการจัดการเรื่องของน้ำในแปลงเกษตรนะครับเราพบว่าในพื้นที่ของเราเนี่ย หน้าแล้งเนี่ยนะครับมันจะเป็นประสบปัญหาเรื่องของภัยแล้งก็คือน้ำแล้งนะครับส่วนที่2น้ำมันจะไม่พอใช้กับแปลงเพราะนั้น ตัวนี้ได้ประสบการณ์ที่เราไปเรียนรู้มาเรื่องการเก็บนะตัวปริมาณไม่ว่าจะเป็นน้ำฝนหรือน้ำที่เราลดแล้วมันเหลือจากแปลงเนี่ยนะครับอัดลงไปในพื้นดินให้มากที่สุดนะครับเราเรียกว่าหลุมเก็บความชื้นนะฮะหลุมเก็บความชื้นนี้นะเราขุดลงไปอยู่ที่ประมาณ3เมตรนะฮะแล้วก็จะมีสะดือบ่ออยู่ที่ประมาณ50เซนใส่นะฮะตัวท่อนี้เจาะสล็อตให้มีรูเพื่อระบายอากาศนะครับในการหมุนเวียนอากาศเพื่อจะดึงน้ำลงไปในดินมากที่สุดนะครับและใส่หินที่มีขนาดแตกต่างกันออกไป ชันโรงมาช่วยในการผสมเกสรในแปลงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวชันโรงเรียกว่านะพันธุ์ขนเงินซึ่งเป็นพันธุ์ที่เหมาะสมกับพื้นที่บ้านเรานะได้รับการสนับสนุนจากสวนผึ้งจันทบุรีนะครับดูลักษณะของรังเขานะครับ ก็จะเป็นตระกูลผึ้งนะฮะแต่ไม่มีเหล็กในนะครับแล้วเขาก็จะบินไกลได้300 เมตรหากินช่วยผสมเกสรนะครับผลพวงไม่ได้ก็คือเรื่องของอะไรครับเรื่องของน้ำหวานเขาที่ได้จากผึ้งนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับในการแลกเปลี่ยนรู้กับเรา หรือท่องเที่ยวเชิงเกษตรสามารถติดต่อเราได้นะครับผ่านทางเพจ Facebook นะท่องเที่ยวชุมชนทุ่งกระโปรงหรือศูนย์เรียนรู้บ้านทุ่งกระโปรงส่วนที่2ครับสามารถติดต่อได้นะครับตามเบอร์โทรศัพท์ 0984685499 096 889 0889 นะครับที่นี่นะครับสปก.เครือข่ายทุ่งกระโปรงยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
สปก.นครนายก เอ